ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ไปเถอะโว้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กูว่าพวกเรานี่ไม่น่าเล่นลิเกแล้ว
ไปทำอะไรอ่ะ
น่าขายของชำ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
นี่เขาเห็นว่ากูเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแน่เลยเนี่ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณใจโอ้ยให้เยอะเลยขอบคุณนะครับ เอ้ย เขาจะรู้ไหมว่าน้ำแดงเขาตีกับน้ำแดงกูอยู่อ่ะ
เอามึงพกน้ำแดงมาด้วยเหรอ
มีแต่ขวดอาจจะเล็กกว่าเขาหน่อย
น้ำแดงขวดลิตรกับยาคูอะ
นี่แล้วแกเข้าใจเนาะ
ทำไมอ่ะ
เอาเชือกมัดบนพวงมาลัยแล้วถ้าดีดโป๊ะเข้ากกหูกูเนี่ย
ไม่เป็นไรต่อไปรับรางวัลที่ด้านนู้นก่อน
ขอบคุณครับ อาจจะเดินช้าสักหน่อยนะฮะ
มันเดินเร็วๆเนี่ย
กูก็อยากจะเร็วด้วยเนี่ยแต่มันตีกูอยู่เนี่ย
มันก็ประคองให้มันดีๆสิ ไอ้เบลหน้าเกลียดแม่เขาจ้องมึงเห็นไหมน่ะ
ผาย
มึงนั่งให้มันเรียบร้อย
มันเจ็บ กูใจเย็นดิ
แม่เขาใส่เสื้อมึงด้วยเนี่ย
เออ มันจุกอ่ะ ขอบคุณครับ
อ๋อจุกที่อก
ขอบคุณ
ไอ้เบลเอาเบอร์โทรศัพท์ไว้โทรคุยเขาเชื่อกู ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณครับ อุ้ยแฟนคลับเลยนี่ไอ้
ขอบคุณครับ
ใส่เสื้อมึงด้วยไอ้เบล เห็นไหมนะ ไวๆเข้าอีดงจะแดกปลาหมึกหมดอยู่แล้ว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
ครับขอบคุณครับ
โอ้หาน้ำป่ะไอ้ดง
ไม่เอา
เอาน้ำเปล่ามีน้ำเปล่า
ไม่มี
เอาแบ่งจากกูไปขวดนึงเนี่ย
เอาเปล่า
เออช่วยๆกันหน่อย
มีเป๊ปซี่กับน้ำแดงมึงจะเอาขวดไหน
ไม่เอา
เอามาขวดนึงให้ดงเอามา
โอ้ยเจะ
เอามึงจะให้มันกินไม่ได้มาติดคอ
มันยังไม่หายว่ะ
เป็นไรล่ะ
ไม่หายยังห้อยคออยู่
เออเนี่ย
เอ้ย
มึงหนีอะไรมาเนี่ย
อีนี่มันตามกูมามึงจัดการให้กูหน่อยดิ
เดี๋ยวกูจัดการเอง
กูไปก่อนนะ
โชคดีทำกูไม่ตายซะก่อนคงได้เจอกัน
ไปแล้ว
ให้ขอบคุณครับ ขอบพระคุณนะครับรางวัล ข้าวเกรียบที่มีให้นะครับขอบพระคุณมาก
ครับ
อาจจะเชื่อผมเถอะวันนี้ข้าวเกรียบกับขายไอ้สายไหมขายดี จริง ไอ้ลิ้นพัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ่ายรูป มึงแต่งหน้าอะไรของมึงเนี่ยวันนี้กูอำไม่ถูก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะครับ
นะครับเวลาสักครู่นะถ่ายรูปขอบคุณครับ แม็กนิ่งๆจึกเข้าเนื้อให้
แม่เขาเล็งอยู่
ขอบคุณครับ
เล็งขั้วหัวใจกูว่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวยจังเลยพระน้องนาง
จริงเหรอ
นี่ขนาดเห็นข้างหลังนี่ยังอยากเห็นข้างหน้า
ขนาดหนูอยู่ตรงนี้พี่ยังชมแม่เขา
ไม่ใช่แม่เขาเอาขนมมาให้พี่ชมหนู
เอาเหรอ พี่ชมหนูเหรอ
จะรังเกียจไหมถ้าจะขอร้องเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงอยากจะเกี้ยวด้วยอ่ะ
โอ้โห กำลังอยากร้องพอดี
จริงป่ะ
อืม
โอ้โอ้ที่รักเอ่ยอยากบอกตามเชยว่าพี่ไม่เคยรักใคร เจ้าเป็นอะไรตาย
มีหก จั่วสี่มาตายเลย
โอ้ย ผายนะป๊อกเด้ง หันหน้ามาคุยกันเร็ว
ไม่เอาอ่ะ
น่ารัก หันหน้ามาคุยกัน ไม่มีอะไรจะพูดเหรอ
คำเดียว
ว่า
เชี่ย
อุ้ยทำไมมันคันอย่างงี้มันคันนะ
คันเหรอ
คันซิ
แหมมันไม่ใช่เนื้อคู่หนูสิ อยู่ไปก็เสียเวลาเปล่า เราหันมา จักกิมกับตกโต
จิงจกตุ๊กแกเหรอ
เออ
หันมาเนี่ยจะจูบปากเลยทำไมมันคันจังวะ
ได้เราหันไปจุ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 กันนะโอเคไหมนับหนึ่งสองสาม
เออ จ้าจ้าหนึ่ง
เอาเฮ้
วิ่งไวไม่ได้หายมาตีกูเนี่ย
เอาแล้วเจ้า สอนราม
ไป
อยู่ไม่ได้